ครับผม นี่ ครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมนายโบ้นะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิป นานหน่อยนะครับซึ่งก็ ไม่เคยว่านะครับ วันนี้ถึงเวลานะฮะเป็นโอกาสดีนะที่ผมจะทำคลิปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคลิปที่ผมจะเอา เขาเรียกว่าอะไรอะ ระยะของข้าวนะครับซึ่งไม่ได้ใช้ NPK กระสอบนะครับก็รู้จักกันดีนะครับ NPK กระสอบมันคืออะไรนะครับตอนนี้ข้าวอายุ30 วันหน่อยๆแล้วมี การเติบโตยังไงเดี๋ยวไปดูกันแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับเดี๋ยวเอาโลโก้ใหม่ผมขึ้นมาก่อนติ้ง ครับผมโลโก้ใหม่นะฮะรู้นะครับช่องผมทำอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเอาไปดูภาพย้อนหลังนะครับข้าวแปลงนี้ว่าภาพย้อนหลังมีอะไรบ้างซึ่งผมก็อยู่ในคลิปที่ผมทำไม่ใช่ vlog แล้วก็ ขอบ่นเกษตรอินทรีย์เดี๋ยวผมเอาภาพย้อนหลังมาให้ดูเลยเพื่อไม่การเสียเวลาไปดูด้วยกันครับผม ครับผมนี่คือภาพข้าวนะฮะ ซึ่ง อายุ30 วันนิดๆนะครับซึ่งไม่ได้ใช้ NPK กระสอบเลยเห็นไหมว่ามันทำได้ จริงๆครับผม วันนี้ผมเอามาแชร์ว่า มันไม่ใส่มันทำได้นะเว้ย มาดูเดี๋ยวดูกันดูข้าวกัน ผมแหวกข้าวให้ดูแป๊บนึง ดูผมไปผมมือลูบไปดู ต้นแข็งแรงมาก ครับผม ทำแบบนี้ไม่ยากนะครับ ซึ่งต้องเข้าใจว่าการเกษตรอินทรีย์ต้องใช้เวลาในการทำ ประมาณ 3 ปี ถึงจะแบบเห็นผลได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ด้วยสภาพดินสภาพน้ำสภาพ ภูมิต่างๆนะฮะซึ่งมันจะสมบูรณ์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพวก สัตว์อะไรต่างๆ เขาก็จะมาอยู่ได้ นะครับ หลักในการทำไม่ยากขั้นตอนที่ 1หมักฟางก็สังเคราะห์แสงย่อยสลายครับ จุลินทรีย์ย่อยสลายนะครับขั้นตอนที่ 2 คือเวลาข้าวเขาโตแล้วนะครับ ก็ใช้ฮอร์โมนรกหมู จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ย่อยสลายครับ คือก็ฮอร์โมนรกหมูจะฉีดพ่นทางใบครับก็แล้วก็สังเคราะห์แสงกับย่อยสลายหล่อตามน้ำนะครับ ซึ่งผมได้ทำไว้แล้วคลิปก่อนๆหน้านี้ นะครับ แล้วก็เลือกใช้กันได้นะครับ ผมทำไว้ฮอร์โมนนมฮอร์โมนไข่จิบเบอร์เรนปุ๋ยจากปลาดุกอะไรเงี้ยครับ คือเลือกชมกันได้นะฮะย้อนหลังไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ คลิปในอดีตผมได้นะครับ ซึ่งก็อยู่ที่คนจะเลือกใช้นะครับ คือแปลงตรงนี้นะฮะแปลงนาตรงนี้คือฉีดฮอร์โมนแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์สลายแค่ ครั้งเดียวนะครับ เวลาหล่อน้ำเข้าครั้งแรกครั้งเดียวเองนะครับ ซึ่ง ก็ตอนนั้นข้าวอายุประมาณ 12 วัน ตอนนี้ข้าวอายุ 30 กว่าวันแล้วนะครับ ผมเอามาแชร์นะครับ พี่ๆคนไหนนะครับ มีความรู้ดีๆนะฮะแนะนำผมได้นะครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ปุ่มติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ช่องผมนะช่องผมโลโก้ช่องผมใหม่อะช่องผมทำอะไรบ้างเนี่ย มีเกษตรมีการกินการเที่ยวนะครับ ผมว่างช่วงไหนผมทำอันนั้นครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับนายโบ้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามนะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ
มาดู อีกแปลงนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ ไม่ได้โม้ครับผม แต่แปลงนี้อาจจะมีหญ้า เยอะไปนิดนึง แต่ก็โอเคนะฮะ โอเค พอรับได้นะครับ